จริงๆแล้ว Origin Play Bangsaen เนี่ยเป็นโครงการที่ตั้งอยู่บนทำเลที่ดีที่สุดในบางแสน ปัจจุบันเป็นตึกสูงแห่งเดียวในบางแสนนะครับ ตัวบางแสนเองครับก็เป็นทำเลหนึ่งที่ศักยภาพแล้วก็เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพแค่1ชั่วโมงก็ถึงนะฮะแล้วก็เป็นแหล่งงานสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นนิคมอมตะเองแล้วก็มหาวิทยาลัยชั้นนำเช่นมหาวิทยาลัยบูรพาเองก็ทำให้เราเลือกทำเลศักยภาพแห่งนี้เป็นการลงทุนแล้วก็การอยู่อาศัยเองด้วยตอบสนองแรงงานแล้วก็ตอบสนองนักศึกษาที่มาอยู่ในพื้นที่นี้อีกทั้งมันก็สามารถจะลงทุนได้กับนักลงทุนกรุงเทพเพราะว่าเป็นเมืองตากอากาศชั้นนำของเมืองไทยเราลงมา EEC เนี่ยตั้งแต่ปี 2019 ครับแล้วก็มีการพัฒนาคอนโดที่หลากหลายตั้งแต่ช่วงนั้นเนี่ยส่วนสำคัญก็คือความน่าเชื่อถือนะครับในเรื่องของแบรนด์ใหญ่จากกรุงเทพมาพัฒนาในพื้นที่นะครับ2คือเราทำในเรื่องของการส่งเสริมการขายแล้วก็การดูแลลูกค้าหลังการขายนี่คือส่วนสำคัญที่ทำให้ Origin ได้รับผลตอบรับที่ดีจากกลุ่มลูกค้าในพื้นที่เราพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับหลากหลายโครงการซึ่ง ในโซนศรีราชาเองเราก็ได้เคย develop เป็น Smart City ขนาดใหญ่นะครับขนาด 10 กว่าไร่แล้วก็มีทั้งประกอบด้วยโรงแรม community แล้วก็คอนโดมิเนียมซึ่งทำให้เห็นในเรื่องของผลตอบรับจากกลุ่มเป้าหมายลูกค้านะครับอันนั้นก็โซเอาในระยะเวลารวดเร็วและตอนนี้เรายังมีการพัฒนา Smart City คอนโดเนี่ยอยู่ที่ระยองนะครับซึ่ง community ก็จะเสร็จสิ้นปลายปีนี้พร้อมทั้งในเรื่องของโรงแรมแล้วก็โครงการใหม่ๆที่เกิดขึ้นในอนาคตครับลูกค้าอย่าง Brixton บางแสนที่เพิ่งโซเอาไปก็ เรามีเปิดขาย IP โปรแกรมด้วยซึ่งลูกค้าส่วนมากตอบรับกับโปรแกรมนี้ ก็โซเอาครับก็คือตอบรับหมดเพราะว่า ไม่ต้องไปนั่งกังวลเรื่องหาผู้เช่าเองไม่ต้องไปนั่งเรื่องจุกจิกเรื่องเกี่ยวกับการหาเฟอร์นิเจอร์มานะครับคุณจะได้ลักษณะเป็น pool rental นะครับโปรแกรมที่สามารถที่รับผลตอบแทนตั้งแต่เดือนแรกจนถึงปีที่ 10 ครับจริงๆจำง่ายๆครับในเรื่องของจุดขายของ Origin Play Bangsaen มี 3 ข้อหลักๆ คือ Best Location นะครับทำเลของเราเนี่ยถือว่าอยู่ในจุดที่ดีที่สุดของบางแสนนะครับตั้งอยู่ริมถนนลงหาดบางแสนนะครับอันที่ 2 คือ One Only นะครับคือเป็นตึกสูงแห่งเดียวในบางแสนที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับสุดท้ายเลยส่วนกลางตอบรับกับกลุ่มเป้าหมายมากๆเปิด 24 ชั่วโมงเข้าคอนเซ็ปต์นะครับ Life Without Limit แล้วก็มีส่วนต่างๆบน พื้นที่ใช้สอยของส่วนกลางพร้อมฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Co-working Space Sky Pool ที่สามารถรับวิว panoramic จากมุมมองของเห็นทะเลได้ส่วนกลางลอยฟ้าขนาดใหญ่กว่า 1,000 ตารางเมตร แล้วก็ในส่วนของ Rock Climbing สามารถปีนเขาบนชั้น rooftop ได้ และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ มีในเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของ Music Room นะครับ ก็สามารถเล่นดนตรีกับเพื่อนๆได้ หรือฟังก์ชันที่ปรับเปลี่ยนได้ ระหว่าง Co-working Space เป็น Party Room ได้นะครับ อีกทั้งยังฟังก์ชันห้องที่ให้ทุกคนได้เลือกสรรประกอบด้วยห้องนะครับ One Bed ไซส์เล็กนะครับ 24 ตารางเมตรนะครับ ไซส์กลาง 28 ตารางเมตร และไซส์ใหญ่ 34.90 ตารางเมตร ตอนนี้ Origin Play Bangsaen นะครับ เราเปิดขายด้วยราคา 1.89 ล้านบาทนะครับ ส่วนลดของวันที่ 29-30 ตุลาคมนี้เพียง 2 วันเท่านั้นนะครับ พบส่วนลด 200,000 บาทในงานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้ที่แอดไลน์นะครับ Origin Play Bangsaen ต้องมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ก็อยากให้มาลองดูโครงการ Origin Play Bangsaen ครับ